ตรงนี้เนี่ยครับเราก็จะสังเกตเห็นจะมีเทพ3องค์ที่อยู่ตรงนี้นะเทพสูงสุด
อันนี้ตำหนักเทพเจ้าสูงสุด
ถูกต้องนะครับในศาสนาเต๋าเราเนี่ยจะมีดวงแก้ว3ประการนะครับก็จะมีเต๋าก็คือองค์ตรงกลางเนาะคัมภีร์องค์ที่ถือคาถายู่อีแล้วก็คุรุก็คือเป็นดวงแก้ว3ประการในศาสนาเต๋า
อ๋อ
องค์ตรงกลางเราเรียกพระนามเต็มว่าหยวนสื่อเทียนจุน หรือว่ามหาเทพผู้เป็นปฐมนะครับเป็นผู้กำเนิดขึ้นมาองค์แรกในจักรวาลฝั่งนี้จะเห็นเป็นเทพที่ถือคาถา
อ๋อถ่ายยุอีเนาะ
ยู่อีใช่นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของพระคัมภีร์
ฮะ คัมภีร์ อ๋อ
หรือว่าหลิงเป่าเทียนจุนแปลตรงตัวก็คือมหาเทพแห่งมณีวิเศษท่านก็จะถือคาถายู่อีนะครับเป็นสัญลักษณ์ของการปรกโปรดหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเทศนาธรรมนั่นเององค์นี้จะน่าแปลกที่สุดจะเป็นไท่เสียงเล่ากรุงหรือว่าไท่สร้างเหล่าจินองค์หนวดขาวนี่ก็คือองค์ไท่สร้างเหล่าจินหรือเล่าจื้อเป็นเขารู้เป็นตัวแทนของบรมครูผู้สั่งสอนนำเอาคัมภีร์ธรรมต่างๆบนสวรรค์มาสั่งสอนให้กับมนุษย์บนโลกมนุษย์นะครับท่านเล่าจื้อนะครับเป็นผู้เขียนคัมภีร์เต่าเต็กเกงนะครับซึ่งท่านไท่สร้างเหล่าจินหรือเหล่าจื้อเนี่ยถือว่าเป็นบรมครูที่ลงมาเกิดเป็นคน
องค์ไหนเอ่ย อ๋อเล่าซือ อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยท่านก็จะมีสภาวะที่จะมีความแก่เพราะว่าอะไรท่านต้องการที่จะบอกให้เรารู้ว่าท่านเป็นคนธรรมดา
เออ
ท่านก็สามารถบรรลุธรรมได้